เป็นเรื่องที่เรื้อรังมานานนะคะกับโครงการเสาไฟฟ้าส่องสว่างโซลาร์เซลล์ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชใช้งบประมาณไปเกือบ สองร้อย ล้านบาทที่ติดตั้งบนถนน ยี่สิบสอง สายทั่วทั้งจังหวัดค่ะแต่ว่าตั้งแต่ที่โครงการนี้เริ่มเดินหน้าก็สอเขามีปัญหาตั้งแต่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างอาจจะไม่โปร่งใสพอสร้างเสร็จเสาไฟก็ถูกขโมยเสียหายเป็นจำนวนมากแต่ว่ากลับไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปดูแลตรวจสอบคุณพูนวัฒน์นาคทองไปประมวลเรื่องนี้ให้ได้เห็นกันชัดๆค่ะ
เสาไฟฟ้าส่องสว่างโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งริมถนนสายสิรินครอุทิศอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นโครงการของจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบถูกล้มกองเต็มสองข้างทางหลังถูกขโมยเข้าล้มเสาไฟเพื่อขโมยอุปกรณ์และแบตเตอรี่ไปขาย ชาวบ้านบอกว่าถนนเส้นนี้มีเสาไฟฟ้าทั้งหมด เก้าสิบแปด ต้นต่อมาถูกขโมยเข้าล้มเสาไฟมากกว่า หกสิบ ต้นและยังขโมยกันอย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าตรวจสอบ
เพราะว่าสิ่งที่ประจักษ์กับพี่น้องประชาชน จะปล่อยให้เสาเนี้ยครับมันล้มทับรถยนต์มันล้มทับพี่น้องประชาชนถึงตายก่อนใช่ไหม เพราะว่าทุกวันนี้มีการ รื้อมีการถีบมีการทำลายมีการเอาของไปขายเนี่ย ถนนสิรินครตรงนี้ครับ ผมว่ามันเยอะนะครับประมาณสักสี่ห้าสิบต้น นะครับข้างหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมบอกเลยเหลือไม่ถึงยี่สิบต้นแล้ว
ไม่ต่างจากถนนเทิดพระเกียรติช่วงตำบลท่าชักปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเสาไฟประมาณ ห้าร้อย ต้นถูกขโมยแบตเตอรี่เก็บกระแสไฟฟ้ากว่า สามร้อย ลูกเหลือเพียงกองเปล่าและบางกล่องเป็นที่ทำรังของนก ชาวบ้านบอกว่าเสาไฟโครงการนี้เริ่มติดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่หลังจากติดตั้งได้เพียงไม่นานไฟฟ้าก็เริ่มทยอยดับและผ่านมาหลายปีก็ไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาซ่อมแซมทำให้อุปกรณ์ถูกขโมยไปจำนวนมาก
ขโมยไปหมดแล้วยังไม่มีมีแต่เสาแล้วตัวไอ้ อะไรหมดแล้ว ไม่ไม่มีเหลืออะไรแล้ว
คือที่ผ่านมาเองชาวบ้านในพื้นที่นี่พอพอทราบกันดีใช่ไหมว่าเจอไอ้ลักษณะแบบนี้
ก็ก็ก็ไปร้องที่อบตอะไรก็ก็ไม่มีคนมารับผิดชอบ
หน่วยงาน
แต่ถนนก็มืดทีนี้ทางสัญจรทางกลางคืนในรถวิ่งเยอะ เด็กๆขับรถมอเตอร์ไซค์นี่ก็ไม่กล้าขับรถตอนกลางคืนเพราะมันจะมืด
พื้นที่เราเคยเห็นไหม
ผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
เออ
ปกติมันรอยถอดน็อตนะบางครั้งถอดตัวเดียวบางทีก็ลมพัด
เออ
ไปอยู่ในคูถนนนะ
อืมครับ
บางทีเนี่ย ตั้งไว้ตั้งนานแล้วนี่ ล้มมาตั้งนาน
ไม่มีใครสนใจ
ล้มมาเป็นปีไม่มีใครมาดูไม่มีใครมาแลเลย
เออ
ครับ
เราก็ได้ให้คนไปแจ้งความตั้งแต่ยุคท่านผู้ว่าอภินันท์แล้ว
ก่อนหน้านี้ThaiPBSได้พูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชถึงปัญหาการขโมยเสาไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์และการบำรุงรักษาได้รับคำตอบในขณะนั้นว่าโครงการนี้อยู่ระหว่างปปช.ภาคแปดตรวจสอบโครงการเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างทำให้จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่สามารถเข้าไปซ่อมแซมหรือปรับปรุงในส่วนที่เสียหายได้เพราะเกรงว่าจะผิดกฎหมายปปช.
โครงการนี้เนื่องจากว่าในห้วงที่ผ่านมามีการร้องทุกข์มีการตั้งคณะกรรมการมีการสอบตรวจสอบจากสตงนะฮะว่ามีอาจจะมีการดำเนินการไม่เรียบร้อยอย่างไรเนี่ย ซึ่งมันอยู่ในกระบวนการของการสอบสวนตรวจสอบอยู่อะฮะก็ในเหมือนคดีมันมีคดีแล้วเราไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยคงคงจะยังเดินการมากไม่ได้ก็เลยให้แค่ไปสำรวจดูว่ามันมีอะไรแต่ถ้าเกิดคดีแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็คงจะต้องหาวิธีการที่จะไปดำเนินการให้มันใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ส่งมอบให้ผู้รับผิดชอบต่อไปครับ
โครงการเสาไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นโครงการของอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชใช้งบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทเพื่อติดตั้งเสาไฟบนถนน ยี่สิบสอง สายจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ต้น มูลค่าต้นละ หกหมื่นห้าพัน บาท โดยเริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อมากรมสอบสวนคดีพิเศษได้สอบสวนความผิดปกติของการจัดซื้อจัดจ้าง และการใช้ช่องว่างของระเบียบราชการในการกำหนดสเปคต่อมา ดี เอส ไอ ส่งเรื่องให้ปปช.ภาคแปด ดำเนินการต่อ พูนวัฒน์นาคทอง ThaiPBS รายงาน